เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกค่ะ สามดอกบักใหญ่ สามดอกก็พอซุปจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่ละเบิ่งอืมอันนี้เห็ดผึ้งหวานเด้นี่พู้นน่ะ เห็ดผึ้งหวาน โอ้หลายคักป๊อด งามคักพี่น้องเอ้ยละเบิ่งมีแต่ดอกอ้อๆเห็ดไข่ก็มีแต่ดอกงามๆเดะตะเปาะตะแปะโอ้งามหลายพี่น้องดอกใหญ่ๆก็มีนะคะพุ่นน่ะอืมปื๊ดอืมดอกใหญ่ๆก็หลายอยู่เดะพุ่นน่ะป๊าดคักหลายอืมดอกนี้เละตุ้มเป๊ะหมดแล้วค่ะใส่ล่ะเห็ดไข่เห็ดใคร เห็ดฉันเอง เห็ดเผิ้งหวาน งามคัก งามมากๆ อันใดมันล้างง่ายก็ล้างอันนั้นละก่อนเนาะ ล้างเห็ดผึ้งหวานนี่แหล้วมันล้างง่ายเห็ดผึ้งหวาน อุ๊ย ดอกหลุด ดอกหลุดซะงั้น ดอกงามงาม งามหลาย งามมากๆ เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน มีแต่ดอกใหญ่ๆ มีแต่ดอกอ้อๆ มีแต่ดอกกำลังเป็นตาแซ่บ ขา ขาใหญ่ๆ ดูขาค่ะ ขาใหญ่มากๆ ล้างเห็ดปวกแล้วบัดนี้ โอ้ ขาดำๆ เห็ดปวก ดอกบักใหญ่พี่น้อง เห็ดปวกดอกใหญ่ๆ งามงาม สองดอกก็พอสุกพี่น้องมันดอกใหญ่แฮง ดอกใหญ่มากๆ เห็ดไคก็คือกัน โอ้ยพุ่นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ เอาเล็บนี่แล้วขูดเนาะ โอ้ยสิได้เอามีดหรอวะขูด ดอกใหญ่ใหญ่อุ้ย ดอกใหญ่บ่ใหญ่อยู่ ก็ใหญ่อยู่นะพุ่นน่ะ ขนาดนิ้วใหญ่แล้วเด้ <laughs> เป็นคนที่นิ้วมือใหญ่มากๆพุ่นน่ะ นี่มือโบราณพี่น้อง นิ้วโบราณเลยใหญ่คักว่ะ ตีทีเดียวตายเจ็ดเว้ย ตียุงค่ะ งามงาม ดอกใหญ่ๆ อวบๆ อวบๆ ดอกน้อยๆอ้อๆก็หลายเพี้ย แกง ดอกน้อยๆอ้อๆจั่งซี้แกงเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ โอ้ยละบุญ โพดโพบ่ งามหลาย งามคักงามแน่ งามหลายเด้อ